สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับสู่การพูดคุยเจาะลึกประเด็นน่าสนใจกันอีกครั้งนะคะ วันนี้เราจะมาดูกันให้ชัดๆเลยค่ะ เรื่องมาตรฐานกับตัวชี้วัด การประกันคุณภาพภายนอกการศึกษาปฐมวัย โดยเฉพาะเกณฑ์ที่สมศหรือสำนักงานรับรองมาตรฐานและประเมินคุณภาพการศึกษาเนี่ยเขาใช้ตัดสินระดับคุณภาพ 3 4 แล้วก็ 5 ค่ะ ซึ่งเป็นแนวทางล่าสุดเลย
ครับผม
ข้อมูลที่เราจะคุยกันวันนี้ก็มาจากคู่มือการประกันคุณภาพภายนอกการศึกษาปฐมวัย ฉบับปรับปรุงล่าสุดเลยนะคะ 10 มกราคม 2567 คือการเข้าใจระดับต่างๆ นี้สำคัญมากเลยนะคะ
ใช่ครับสำคัญมาก
เพราะมันสะท้อนคุณภาพการดูแลแล้วก็พัฒนาเด็กปฐมวัยของเราโดยตรงเลย
ครับผม
เป้าหมายวันนี้ก็คืออยากจะแกะให้เห็นภาพชัดๆ ค่ะ ว่าอะไรคือความต่างจริง ๆ ระหว่างทำได้ตามเป้าทำได้ดีต่อเนื่อง แล้วก็ยอดเยี่ยมเป็นต้นแบบตามกรอบของสมศเนี่ยแหละค่ะ
ครับ คือกรอบการประเมินของประถมวัยเนี่ยนะฮะ หลักๆเขามี 3 มาตรฐาน คือเรื่องคุณภาพเด็ก การบริหารจัดการ และก็เรื่องการจัดประสบการณ์ ทีนี้รวมๆกันทั้งหมดเนี่ยก็มี 18 ตัวชี้วัดครับ
18 ตัวชี้วัดเลยนะคะ
ครับ ซึ่งแต่ละตัวก็จะถูกประเมินออกมาเป็นระดับคุณภาพนี่แหละครับ
อ๋อ ค่ะ งั้นหัวใจสำคัญที่เราจะเน้นกันวันนี้เลย ก็คือระดับ 3 4 แล้วก็ 5 เนี่ยค่ะ มันต่างกันยังไงคะ ถ้ามองในเชิงหลักการภาพรวมๆก่อน
ครับ ถ้าจะอธิบายแบบรวบรัดที่สุดนะครับ ระดับ 3 เนี่ยก็คือ ดี หมายถึงสถานศึกษาสามารถดำเนินงานในตัวชี้วัดนั้นๆ ได้ บรรลุตามเป้าหมายที่ตัวเองตั้งไว้เลย มีหลักฐาน มีข้อมูลชัดเจน
ค่ะ คือทำได้ตามที่บอกไว้
ใช่ครับ ส่วนระดับ 4 เนี่ยขยับขึ้นมาเป็นดีมาก คือต้องทำได้ตามเกณฑ์ระดับ 3 นั่นแหละครับ แต่ต้องทำได้ต่อเนื่อง อย่างน้อย 2 ปีติดต่อกันนะฮะ
อ๋อ ต้อง 2 ปี
ครับ และที่สำคัญมาก ๆ เลยคือ ต้องมีการนำผลการประเมิน ไม่ว่าจะภายในหรือภายนอกเนี่ย ไปวิเคราะห์แล้วก็ปรับปรุงพัฒนาอย่างเป็นรูปธรรมด้วยครับ ไม่ใช่แค่ทำได้เฉย
อืม อืม เข้าใจค่ะ คือไม่ใช่แค่คงที่ แต่ต้องมีการพัฒนาขึ้นด้วย
ๆ ถูกต้องครับ ทีนี้พอเป็นระดับ 5 เนี่ยคือดีเยี่ยม อันนี้ก็ต้องทำได้ตามเกณฑ์ระดับ 3 ต่อเนื่องไปอีก เป็นอย่างน้อย 3 ปีติดต่อกัน
3 ปีเลยนะคะ
ครับ 3 ปี แล้วก็ต้องโดดเด่นมาก ๆ จนเป็นแบบอย่างที่ดี หรือที่เราเรียกว่า best practice นั่นแหละครับ
Best practice นี่คือยังไงคะ ต้องแบบโด่งดัง หรือว่าต้องมีรางวัลอะไรแบบนี้หรือเปล่าคะ
ไม่จำเป็นต้องถึงขนาดนั้นก็ได้ครับ แต่คำว่าแบบอย่างที่ดีในที่นี้เนี่ย คือไม่ใช่แค่เราทำได้ดีในที่ของเรานะฮะ แต่มันต้องมีกระบวนการที่ชัดเจน วัดผลสำเร็จได้จริง แล้วก็สำคัญคือสามารถถ่ายทอดให้สถานศึกษาอื่น ๆ เขาเอาไปปรับใช้ได้ด้วยครับ
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ คือต้องแชร์ได้จริงด้วย แสดงว่าระดับ 4 เนี่ย เขาเน้นความสม่ำเสมอกับการปรับปรุงภายในตัวเองเป็นหลัก
ใช่ครับ
ส่วนระดับ 5 นี่คือต้องก้าวไปอีกขั้น คือแบ่งปันความสำเร็จให้คนอื่นได้ด้วย ทีนี้ลองมาดูตัวอย่างกันหน่อยดีไหมคะว่า พอลงรายละเอียดในแต่ละมาตรฐานแล้วมันจะเป็นยังไงบ้างคะ
ได้เลยครับ
อย่างมาตรฐานแรกเลย มาตรฐานที่ 1 เรื่องคุณภาพเด็ก ตัวชี้วัด 1.1 การเจริญเติบโต อันนี้น่าจะเห็นภาพชัดนะคะ
ใช่ครับ ชัดเจนเลย ตัวชี้วัด 1.1 พัฒนาการด้านร่างกายเนี่ย ถ้าเป็นระดับ 3 ก็คือเด็กๆมีน้ำหนักส่วนสูง ตามเกณฑ์ที่ควรจะเป็น เคลื่อนไหวร่างกายได้คล่องแคล่วตามวัย ดูแลสุขอนามัยพื้นฐานของตัวเองได้ อันนี้คือตามเป้าที่สถานศึกษากำหนดไว้นะครับ
ค่ะ
พอเป็นระดับ 4 ก็ต้องโชว์ให้เห็นว่าเด็กๆของเราเนี่ยบรรลุเป้าหมายพวกนี้ต่อเนื่องมาแล้วอย่างน้อย 2 ปี
อือฮึ
ส่วนระดับ 5 นอกจากจะต่อเนื่อง 3 ปีแล้วเนี่ย อาจจะต้องมีอะไรพิเศษขึ้นไปอีก เช่น มีนวัตกรรม หรือมีวิธีการส่งเสริมพัฒนาการด้านร่างกายที่มันโดดเด่นมากๆ ทำได้ดีเยี่ยมจริง ๆ จนเป็นแบบอย่างให้ที่อื่นมาเรียนรู้ได้ครับ
อ๋อ ค่ะค่ะ เห็นภาพเลยค่ะ แล้วถ้าขยับมาเป็นมาตรฐานที่ 2ล่ะคะ เรื่องการบริหารจัดการ อย่างตัวชี้วัด 2.2 เรื่องกลยุทธ์เป้าหมายอะไรพวกเนี้ย ความต่างระหว่างระดับมันจะออกมาในรูปแบบไหนคะ
ครับสำหรับ 2.2 การบริหารจัดการเชิงกลยุทธ์เนี่ย ถ้าระดับ 3 ก็คือสถานศึกษามีการกำหนดแผน มีกลยุทธ์ มีเป้าหมายที่ชัดเจน วัดผลได้ มีระบบประกันคุณภาพภายในที่ทำงานอยู่ แล้วก็รายงานผลให้สาธารณะทราบ
ค่ะ ก็คือมีระบบครบ
ประมาณนั้นครับ พอเป็นระดับ 4 นอกจากจะทำสิ่งเหล่านี้ต่อเนื่องมา 2 ปีแล้วเนี่ย จุดสำคัญคือต้องแสดงให้เห็นว่าได้นำผลการประเมินคุณภาพทั้งภายในเอง หรือผลจากภายนอกครั้งก่อนๆเนี่ยมาใช้ปรับปรุงแผน ปรับปรุงกลยุทธ์จริง ๆ จังๆ ครับ
อ๋อ ต้องเอาผลมาใช้จริง
ใช่ครับ ต้องเกิดการพัฒนาจริง ส่วนระดับ 5 ก็คือต้องทำระดับ 4 ได้ต่อเนื่องอย่างน้อย 3 ปี แล้วก็อาจจะต้องมีการบริหารจัดการที่เรียกว่าโดดเด่นเป็นพิเศษ เช่น มีการสร้างการมีส่วนร่วมจากทุกภาคส่วน แบบว่าพ่อแม่ผู้ปกครองชุมชนเข้ามามีส่วนร่วมอย่างเข้มแข็งมากๆ หรือมีระบบบริหารจัดการความเสี่ยงที่ดีเยี่ยม จนเป็นแบบอย่างที่ดีในด้านการบริหารจัดการได้เลยครับ
โห แสดงว่าการไต่ระดับนี่มันไม่ใช่แค่เรื่องเวลาจริง ๆ ด้วยนะคะ แต่มันเป็นเรื่องความเข้มข้นของกระบวนการแล้วก็ผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นด้วย
ถูกต้องเลยครับ
ทีนี้มาถึงมาตรฐานสุดท้ายค่ะ มาตรฐานสุ 3 การจัดประสบการณ์ ตัวชี้วัด 3.3 เรื่องการประเมินพัฒนาการเด็ก อันนี้ก็น่าสนใจมากค่ะว่าจะวัดความต่างกันยังไง
ครับผม 3.3 การประเมินพัฒนาการเด็ก ถ้าเป็นระดับ 3 ก็คือ คุณครูหรือผู้ดูแลเด็กเนี่ยมีกระบวนการติดตาม วัดผลประเมินพัฒนาการเด็กอย่างเป็นระบบนะฮะ ใช้เครื่องมือที่หลากหลาย มีการเก็บข้อมูลและก็นำผลเนี่ยไปใช้พัฒนาเด็กจริง ๆ มีการสื่อสารผลกับผู้ปกครองด้วย
ค่ะ
พอขยับเป็นระดับ 4 กระบวนการทั้งหมดที่ว่ามาเนี่ยต้องทำอย่างต่อเนื่อง อย่างน้อย 2 ปี แล้วก็ต้องมีความน่าเชื่อถือด้วยนะครับ คือทำแล้วเห็นผลการพัฒนาของเด็กที่มันชัดเจนขึ้นจริง
อืมอืมต้องเห็นผลลัพธ์
ๆ ครับ ส่วนระดับ 5 นอกจากจะทำต่อเนื่อง 3 ปีแล้วเนี่ย อาจจะต้องมีกระบวนการที่มันลึกซึ้งขึ้นไปอีก เช่น มีการเชื่อมโยงการประเมินพัฒนาการเด็กเข้ากับการพัฒนาครู มีการทำ PLC หรือชุมชนแห่งการเรียนรู้ทางวิชาชีพของครู เพื่อมายกระดับการประเมินร่วมกัน หรือมีวิธีการประเมินที่เป็นนวัตกรรม จนกลายเป็นต้นแบบให้ที่อื่น ๆ ได้ครับ
ฟังดูแล้วสรุปได้เลยนะคะว่าไม่ว่าจะมาตรฐานไหนตัวชี้วัดไหนจากทั้งหมด 18 ตัวเนี่ยแกนหลักในการขยับระดับจาก 3 ไป 4 แล้วก็ไป 5 เนี่ยมันหนีไม่พ้นเรื่องของความต่อเนื่อง การนำผลไปปรับปรุงพัฒนาอย่างจริงจัง แล้วก็สุดท้ายคือความเป็นเลิศที่สามารถแบ่งปันได้
ถูกต้องเลยครับ หัวใจมันอยู่ตรงนี้จริง ๆ คือเราต้องมองว่าการประเมินเนี่ย มันไม่ใช่แค่การมาตัดสินว่าดีไม่ดีผ่านไม่ผ่านนะครับ แต่มันคือกลไกคือเครื่องมือที่จะสะท้อนการทำงานของเรา เพื่อนำไปสู่การพัฒนาที่ไม่หยุดนิ่ง
ค่ะ
การเป็นแบบอย่างที่ดีหรือ best practice ในระดับ 5 เนี่ย มันจึงไม่ใช่แค่ได้ป้ายสวย ๆ มาติด แต่คือการพิสูจน์ว่าสถานศึกษานั้นๆ สามารถสร้างคุณภาพที่มันยั่งยืนได้จริง ๆ แล้วก็พร้อมที่จะแบ่งปันองค์ความรู้เหล่านั้นให้สังคมด้วยครับ
วันนี้เราก็ได้เห็นภาพความแตกต่างของระดับคุณภาพ 3 4 และ 5 ในการประกันคุณภาพการศึกษาปฐมวัยได้ชัดเจนขึ้นมาก ๆ เลยนะคะ มันมีรายละเอียดมากกว่าแค่ทำได้ หรือทำไม่ได้ แต่มันคือเรื่องของความต่อเนื่อง การปรับปรุงและสุดท้ายคือ ความเป็นเลิศที่พร้อมจะแบ่งปันจริง ๆ ค่ะ
ครับผมสิ่งที่อยากจะฝากไว้ให้เราลองกลับไปคิดต่อกันนะครับ ก็คือว่าสถานศึกษาแต่ละแห่งเนี่ยจะนำกรอบการประเมินนี้ไปใช้อย่างไรให้มันเกิดประโยชน์สูงสุดจริง ๆ กับการพัฒนาเด็กแต่ละคน
ค่ะ
คือไม่ใช่แค่ทำตามเกณฑ์เพื่อให้ผ่านการประเมินไป แต่คำถามสำคัญคือเราจะใช้ผลการประเมินเหล่านี้ เป็นเหมือนกระจกสะท้อน เพื่อจุดประกายการพัฒนาอย่างต่อเนื่อง แล้วก็สร้างแบบอย่างที่ดีในแบบฉบับของเราเองได้อย่างไร เพื่อให้ประโยชน์สูงสุดมันตกอยู่ที่เด็กๆของเราจริง ๆ ครับ นั่นคือหัวใจสำคัญที่สุดเลยครับ